ไอ้เจ้าสัว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เสียงคุณยายตะโกนลั่นบ้าน เมื่อจู่ๆ เจ้าสัว แมวไทยสีสวาดที่ปกติแสนจะเรียบร้อย ก็กระโจนเข้าปัดกระปุกยาโรคหัวใจในมือยายจนร่วงกระจาย ยายโกรธมากคิดว่ามันผีเข้า พยายามจะเก็บยามากิน แต่มันกลับส่งเสียงขู่ฟ่อ ดวงตาดุดัน ขวางหน้ายายไว้ไม่ให้เข้าใกล้ แล้วใช้ปากคาบขวดยาวิ่งหนีไปซ่อนใต้ตู้ หลานสาวที่ได้ยินเสียงโครมครามวิ่งลงมาดู รีบมุดเข้าไปแย่งขวดยาจากปากเจ้าสัว พอหยิบขึ้นมาอ่านฉลากชัดๆ มือเธอก็สั่นเทาแล้วตะโกนสุดเสียง คุณพระช่วย ยาย นี่มันไม่ใช่ยาโรคหัวใจ แต่มันคือยาเบื่อหนูที่ใครไม่รู้เอามาวางสลับกัน วินาทีนั้น ทุกคนหันไปมองเจ้าสัวที่นั่งหอบแฮกอยู่มุมห้องด้วยความรู้สึกผิดจับใจ ที่แท้การกระทำที่ดูเหมือนก้าวร้าวรุนแรง คือสัญชาตญาณอันแสนวิเศษที่มันพยายามสื่อสาร เพื่อช่วยชีวิตเจ้าของที่มันรักสุดหัวใจ ถ้าไม่ได้เจ้าสัวปัดทิ้ง วันนี้ยายคงไม่อยู่แล้ว